ดั้งเดิมอ่ะก็คือเป็นพื้นที่เป็นบ้านกับเนื้อนา แล้วก็ด้วยสุขภาพร่างกาย เราก็เลยหันมาทำเป็นเกษตรอินทรีย์ แล้วเราก็อาศัยว่าเราอยู่แบบพอเพียง เพียงพอดินเราก็เอามาผสมเองทำเองเราหลีกเลี่ยงสารเคมีทุกอย่าง เราปลูกผักปลอดสารก็ผักสลัด แล้วก็พืชผักสวนครัวที่ใช้ในชีวิตประจำวันต้นหอม ผักชีตั้งโอ ถั่วฝักยาวกะเพราโหระพาพอปลูกผักเสร็จเราเก็บผักขาย ผักที่เราได้มามันจะต้องมีใบเสียมีใบอะไรเศษผักเราไปเลี้ยงปลาส่วนผักต้นดีต้นสวยก็กินเหลือแล้วเราก็ขายอย่างชุมชนรอบๆเนี้ยก็ได้ผลประโยชน์จากเราไม่ได้ทางตรงก็คือทางอ้อมอย่างของเรามีคุณภาพก็คือปลอดสารเป็นตัวตั้งต้นเลยฮะ